สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำกล้วยทอดกันนะคะ กล้วยหอมค่ะ ชุบไข่ ชุบเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็ทอด ดูเตาค่ะ เหมือนเด็กเล่นขายขนมหม้อข้าวหม้อแกง นี่จะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เกล็ดขนมปังนะคะ กล้วยหอมค่ะ 2 ลูก นึกอยากกินข้าวเม่าทอด ไม่มีข้าวเม่านึกได้ เลยลองเอาเกล็ดขนมปังมาทำดู เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ยังร้อนอยู่เลย ก็กรอบนะคะ อร่อยดี มันจะหอมกล้วย ไข่นี้เราก็จะใส่น้ำตาลไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่วานิลา ไข่หนึ่งลูก ไข่หนึ่งลูกนี่น่าจะชุบได้สี่ลูกอยู่ค่ะ แต่นี่ยายทำแค่สองลูก อร่อยค่ะ ดูเตายาย เละเทะเลยค่ะ กระจุยกระจาย ก็ได้อยู่นะคะ มันก็จะไม่เหมือนข้าวเม่าทอด แต่ว่าก็ติ้งต่างเอา มโนเอาเองค่ะ ว่านี่คือข้าวเม่าทอด ว่างๆ ก็ลองดูนะคะ อร่อย กินหมดไปก้อนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวเลย อิ่มแน่เลย มันก็หอมอร่อย แต่จริงๆ เราต้องใช้ น่าจะใช้ไอ้มะพร้าวขูดด้วยค่ะ มะพร้าวอบแห้งนะคะ มันน่าจะอร่อยไปอีกแบบนึง อันนี้ลืมค่ะ ลืมซื้อมา นึกได้อยู่แต่ลืม เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะใส่มะพร้าวอบแห้งลงไปด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้มาเจอรอบหน้าค่ะ ว่ามันจะอร่อยไหม จะผสมมะพร้าวขูดแห้งไปด้วย เอ้ย อบแห้งไปด้วย สวัสดีค่ะ